เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าอินทรีย์จากพืชอินทรีย์จากสัตว์แตกต่างกันยังไงอินทรีย์ที่มาจากพืชมีลักษณะเป็นยังไงปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานตามกรมวิชาการเกษตรเขามีวิธีการดูยังไงอ่าอ่าไม่รู้ใช่ไหมงั้นไปหาคำตอบพร้อมกันกับผมได้เลยครับปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานตามกรมวิชาการเกษตรเขามีวิธีการดูยังไงนะครับนี่ต้องมีธาตุอาหารอินทรีย์วัตถุรองรับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญนะครับต้องได้ทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ผมจะให้ดูปุ๋ยอินทรีย์ของปลานิลทองนะครับมีธาตุอาหารนะครับตัวนี้จะประกอบด้วยกากตะกอนของโรงแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็จะมีโดโลไมต์และเปลือกมันสำปะหลังนะครับตัวนี้เป็นอินทรีย์จากพืชอินทรีย์จากพืชอินทรีย์จากสัตว์แตกต่างกันยังไงอินทรีย์จากสัตว์นะครับจะผลิตมาจากมูลสุกรมูลไก่มูลวัวนะครับข้อเสียนะครับคือความชื้นเหมาะสมอากาศเหมาะสมจะเกิดปัญหารากเน่าโคนเน่าเชื้อราได้ง่ายครับและที่สำคัญนะครับมีราคาที่ถูกเพราะว่าผลิตง่ายส่วนอินทรีย์จากพืชนะครับจะมาจากกากมันสำปะหลังช้างอ้อยแล้วก็ซางปาล์มนะครับและจะไม่ส่งผลเรื่องปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับและที่สำคัญจะราคาสูงกว่าเนื่องจากมีกระบวนการผลิตที่ยากนะครับ ผมจะพามาดูอินทรีย์ที่มาจากพืชมีลักษณะเป็นยังไงนี่ครับเม็ดของอินทรีย์ที่มาจากพืชจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นอินทรีย์ที่มาจากพืชนะครับมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับในกระสอบเดียวทำให้ดินร่วนซุยอุดมสมบูรณ์แก้ปัญหาดินเสื่อมดินตายปรับค่า พี เอช ของดินจะช่วยให้รากพืชแข็งแรงป้องกันปัญหารากเน่าโคนเน่าและที่สำคัญนะครับช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มผลผลิตของพืชในระยะยาวนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้เรื่องการซื้อปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานไปใช้กับพืชนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆที่ผมนำมามอบให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ